สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับรบกวนทุกท่านนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามหรือว่า Subscribe นะครับช่วยกดด้วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับสวัสดีนะครับวันสงกรานต์ผ่านไปนะครับ เมื่อคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยได้นำท่านไปสักการะนะครับเทวดานพเคราะห์นะครับของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับก็เป็นเทวดานพเคราะห์ที่เป็นของหลวงนะครับของที่ใช้ในพิธีสำคัญจริงๆนะครับได้ไปส่งน้ำมาก็เรียกว่า เอาบุญมาฝากทุกท่านด้วยนะครับทีนี้ ก็ อยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าเทวดานพเคราะห์นะครับแต่ละองค์เนี่ย มีความสำคัญมีความพิเศษมีความเกี่ยวโยงอย่างไรเกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์นะครับเราจะเริ่มจาก นะครับเทวดา พระอาทิตย์ก่อนนะครับพระอาทิตย์ก็ตัวแทนของเลขหนึ่งไทยนะครับ ตามหลักเทวกำเนิดนะครับ พระอิศวรนะครับหรือว่าพระศิวะเนี่ยนะครับได้นำเอาราชสีห์6ตนนะครับมาบดให้เป็นผงแล้วห่อด้วยผ้านะครับสีทับทิมนะครับ ประพรมด้วยน้ำอมฤตชุบชีวิตออกมาให้เป็นเทวราชชื่อว่า พระอาทิตย์หรือเทพบุตรพระอาทิตย์นะครับ สีพระวรกายเนี่ยสีแดงนะครับทรงเครื่อง สีทับทิมนะครับแล้วก็ สัตว์พาหนะนะครับก็คือทรงราชสีห์นะครับทรงราชสีห์นะครับประทับก็วิมานสีทับทิมเหมือนกันนะครับแล้วครองนะครับ ครองรักษาเขาพระสุเมนนะครับอยู่ในทิศอีสานนะครับหรือว่าตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับเป็นเทพเจ้าที่มี เขาเรียกว่าความสำคัญ นะครับในทางดาราศาสตร์ก็เป็นประธานแห่งสุริยะจักรวาลชื่อก็บอกแล้วว่าสุริยะจักรวาลนะครับก็พระอาทิตย์นี่ก็เป็นประธานในทางดาราศาสตร์นะครับ โบราณนะครับปรัชญาทางโหราศาสตร์เขากล่าวว่า ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์นะครับ อยู่ทิศอีสานนะครับ ธาตุของแน่นอนอยู่แล้วธาตุของพระอาทิตย์ก็คือธาตุไฟ นะครับ พระอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตรหนึ่งราศีนะครับก็คืออยู่ในราศีสิงห์นะครับครองที่ราศีสิงห์ คุณสมบัติหลายท่านก็มองว่าอ่ะ ฉันเกิดวันอาทิตย์แล้วมันจะเป็นยังไงนะคุณสมบัตินะครับก็รักอิสระนะครับรักศักดิ์ศรี เขาเรียกว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความเป็นตัวของตัวเองมีความมุ่งมั่น ทะเยอทะยาน ใฝ่หาความรู้ใฝ่หาชื่อเสียงเกียรติยศสร้างสรรค์นะธาตุไฟนะมันก็คือจะเขาเรียกว่ามีไฟในการทำงานมีความสง่างามเวลาเดินไปไหนนี่จะแบบอกผายไหล่ผึ่งเดินอย่างแบบ สง่างามแล้วก็มีพลังอำนาจนะ ดวงตาน้ำเสียงลักษณะท่าทางมีความสง่างามมีพลังอยู่ในตัวเองน่าเคารพยำเกรงนะครับข้อเสียมีไหมมีเหมือนกันนะครับ ความหยิ่งความทะนงตัวนะครับความถือยศถือศักดิ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยความเรียกว่าไม่ยอมเนี่ยความทิฐินะแรงกล้ายกตนข่มท่านบางคนนะนี่คือข้อเสียนะครับ ก็ใจร้อนนะครับก็บางทีก็และการใช้จ่ายเงินก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรเสียสั่งลุยประมาณนี้นะครับก็ ข้อดีและข้อเสียก็ ปนกันไปนะครับในลักษณะของดวงชะตาที่มี ดาวอาทิตย์สำคัญในดวงชะตาเช่นผู้ที่เกิดลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เกิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับก็นี่ก็คือเทวดานะครับนพเคราะห์นะครับหนึ่ง ในเทวดานพเคราะห์ก็คือ อันดับแรกเลยก็คือพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์พระอาทิตย์เนี่ยมีกำลัง6นะครับกำลัง6นั่นหมายถึงกำลังของดวงดาวนะครับมีกำลัง6นะครับเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่ากำลังเนี่ยมาจากตรงไหนนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็เป็นการคลิปที่ว่าแนะนำนะครับแนะนำให้ท่านได้รู้จักเทวดานะครับประจำตัวประจำตนประจำราศีของท่าน นะครับนอกจาก ลักษณะนิสัยแล้วถ้าเปรียบดาวอาทิตย์นะครับเป็นวัตถุสิ่งของก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่มันสวยงาม OR มีราคานะครับเช่นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องประดับนะครับก็ทองคำ นะครับ ลักษณะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายก็เป็นตัวแทนของหัวใจ ระบบเลือด สายตานะครับความดันโลหิตเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าตีความเป็นเรื่องของสุขภาพก็จะเป็นลักษณะนั้น นะครับก็ พระพุทธรูปนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ พระพุทธรูปปางถวายเนตรนะครับ ปางถวายเนตรแล้วก็ อักษรนะครับที่ใช้ ใน วันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นสระทั้งหมดนะครับเป็นสระที่เป็น A R E E O O U U เนี่ยแหละครับก็คือสระทั้งหมดนะครับ ก็ ไม่รวมพวกกาลันอย่างนี้นะครับคือสระคันธคาตทั้งหลายเนี่ยนะครับก็คือเอาเฉพาะสระนะครับสระที่เป็นผสมเสียงนะครับก็คือ R I E U U O O เนี่ยก็เป็นสระที่เป็นตัวสะกดด้วยนะครับก็ นี่แหละครับเป็นอักษรหรือพยัญชนะ ใน ส่วนของ ดาวอาทิตย์นะครับหรือว่าพระอาทิตย์นะครับก็คือสมัยโบราณเนี่ย ความรู้ทางดาราศาสตร์เนี่ยนะก็ยังไม่ได้แพร่หลายฉะนั้นเวลาจะบอกพูดถึงสิ่งที่เหนือธรรมชาติสิ่งที่เป็นธรรมชาติเนี่ยก็ต้องอ้างนะครับต้องให้เปรียบเป็นเทพเจ้านะครับก็เปรียบนะครับพระอาทิตย์เนี่ยก็เป็นเทพบุตรพระอาทิตย์หรือเทพพระอาทิตย์เทวดาพระอาทิตย์นั่นเองนะครับก็ สำหรับท่านที่นะครับสนใจนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปให้ความรู้นะครับไม่ได้ เดี๋ยว ดวงประจำเดือนเนี่ยมีเสิร์ฟให้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับอดใจรอนิดนึงอันนี้ก็เอาความรู้ไปดูก่อนนะครับเอาความรู้ไปแล้วก็จะเวลาดูดวงประจำเดือนจะได้รู้ว่าโอ้โหนี่ ดาวนี้เป็นอย่างนั้นดาวนั้นเป็นอย่างนี้ดาวในดวงชะตาเป็นยังไงลักษณะจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะมีความสุขนะครับในปีใหม่ไทยนี้นะครับก่อนก็สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ